Hey, hey, hey. Your lipstick stain.
ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนด้วยนะครับผมก็ มาพบกันอีกครั้งกับ Corpse Party นะครับผม Blood Covered นะครับ ก็มาต่อกันนะครับกับวิญญาณข้ามฟากซึ่ง ผมรู้วิธีแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่า ไอโยมั่วนะครับผม part ที่แล้ว ไม่เห็นมีเก็บ item อะไรเลยที่ผมไปดูคลิปฝรั่งมานะครับ ก็ผมจะลองทำให้ดูไม่รู้จะติดหรือเปล่านะครับ คือคุณเข้าใจไหมครับคือมันจะมีให้กดนะครับผมคือ ให้ทิ้งเซโกะไว้นะครับผม ไม่แน่ใจเซโกะหรือนาโอมินะครับ ทิ้งไว้แล้วเราไปอีกห้องหนึ่งก็ แล้ววิญญาณดวงนั้นมันจะหายไปใช่ไหมครับมันจะมีจุดของมันครับจุดเลยครับก็คือจุดที่สำหรับทิ้งแล้วเรารับวิญญาณนะครับผม ที่ผมจำได้คือตรงนี้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาขึ้นบน ประมาณนี้นะครับลองดู ไป ทิ้งเซโกะไว้นะครับผมแล้วลองดู โอ้โหขอให้ติดเถอะ หวังว่าคงจะติดนะ เซโกะมันมาแล้ว เซโกะโอ้ฉันได้แล้ว นาโอมิ ฉันทำได้ นาโอมิจริงเหรอเยี่ยม นี่ครับก็จับดวงวิญญาณได้แล้วนะครับผม เก็บ clinic key โอ้ clinic key ห้องตรงนั้นนะครับผม ที่ใกล้กับเลือดนะครับ นี่ครับเป็นทีมเวิร์กเลยครับสุดยอด นี่ครับจำไว้ครับมันคือจุดตรงนี้ ชิดตรงนี้ก่อนแล้วเลี้ยวขวา เลี้ยวกดเบาๆครับแล้วกดขึ้น ประมาณตรงนี้ครับโหมันมีจุดของมันพระเจ้า เนี่ยมันจะกดได้ทุกจุดอะประมาณนั้นนะครับแต่มันจะมีจุดรับดวงวิญญาณของมันโดยเฉพาะ ไปครับได้ clinic key แล้ว เยี่ยมได้ clinic key แล้วไปครับลงล่างครับ เฮ้ยดวงวิญญาณ มันเจ็บมันเจ็บนะครับผมไปต่อ ไม่ได้ใส่ทางนี้หรือเปล่านะครับ ทางนี้ครับทางนี้ใช่แล้ว main BU2F นี่ครับ clinic key ห้องนี้เลยครับผมมาลองดู clinic key เปิดแล้วข้างในจะมีอะไรเนี่ย เข้าไปนะครับ อู้ เป็นเตียงนะครับ เป็นเหมือนคนไข้นะครับผม คลินิก โอเคครับ ก็เราจะมา save กันก่อน ใช่ครับ save กันก่อนนะครับ เป็นเรื่องแรกเลยที่จะต้องทำก่อนนะครับ save กันก่อนแล้ว อ่ะ ได้เวลาเช็คนะครับผม นี่มันคือ stove เฮียเก่า stove นี่คือเตาแก๊สใช่ไหม <laughs> นะครับผม ข้างในมันมีอะไรอะ อะไรใหญ่ๆ เทียน น่าจะเทียนมั้งครับ มันคือผ้าปิดใช่ไหมครับ ผ้ากั้น ให้ผมมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
あれ、
นาโอมิฮึ
意外と埃っぽくないね、ベッド。
ที่นอนนี้มันดูสกปรก I
ほんとだ。
express Hey you
よかったね、ナオミ。
Hey มันใช่แล้ว
とりあえず休みなよ。
มันเยี่ยมมาก นาโอมิ Anyway ที่นี่ควรเลือกที่จะพักงีบหลับนะครับผม อย่าฉันโกหกว่าด้านล่างมีทั้งขยะ รู้สึกว่าน่าจะนอนพักกันนะครับผม Why are you squeezing โอ้ ฉันเพียงแค่รู้สึก ซีโคอะไรเนี่ย ไปกันเองเลยครับ ถ้าเซียน ก็เป็นที่นอนผู้ป่วยนะครับผม รู้สึกว่าเหมาะสำหรับพักผ่อนด้วย สองคนนี้ไม่ได้พักมานานแล้วนะครับ คงจะพักผ่อน เฮ้ย ไปไหนอ่ะ นาโอมิ นาโอมิไปทำอะไรครับ ระวังนะครับ นาโอมิ เซโกะโอเค ตรงนี้ มีอะไรเหรอ
板切れと包帯ゲットしたよ。
ฉันเก็บไม้แบ็ค
はーい、じっとしててね。
อะไรสักอย่าง ขอบคุณ โอเคครับผมมาแล้ว ตะกี้ผมหยุดถ่าย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ขอบคุณ ฉันไม่รู้อะไรว่าฉันทำ without ข้างนอก อะไรเนี่ย ผมไม่เข้าใจอะ เซโกะ มัน perfect มาก อย่างไรอะ ทำอย่างไรอะ มันเยี่ยม เซโกะ ขอบคุณ <laughs> ไม่มีปัญหา ไอ เข่า ไม่ใช่เข่า อะไรเนี่ย ไอซ์แพ็ค รู้ว่าผมน่าจะเดาไอ้สองคนนี้น่าจะหยิบของในห้องนี้มาใช้งาน นะครับ
お許しもゲット。
Permission
では遠慮。相変わらず変な子だね。
มานอนกันครับ นอนกัน ฮัลโหล โอเค เทสไมค์ครับ เซโก
ねえね
เฮ้
え、ナオミ。
นาโอมิ นาโอมิ เฮ้เฮ้ นาโอมิ นะครับ ทัก ทัก ถ้าคุณ พบ อะไรอะ โมชิดะคุง คุณจะทำอะไร อะไร คุณรู้ ไม่มีคนใดที่จะพูดว่า พูดมันง่าย กับที่ตกลงมาในความรัก รู้สึกว่า นาโอมิคงจะชอบโมชิดะนะครับผม เยี่ยมมากเลย นะครับ นาโอมิชอบโมชิดะคุงนะครับ เซโกะ ไป สงสัยถ้าเจอกันคงจะบอกรักกันนะครับผม จากที่เซโกะพูดนะครับ ฮะเขินนะฮะเขิน เสียงไมค์ผมแปลกๆหรือเปล่าเนี่ย ผมดูจากค่าตรงนั้นมันดังมาก มันดังมาก บางทีก็เบานะครับ ก็ต้องขออภัย ยิ้ม ฉันหวังว่าพวกเราจะพบกันนะกัน เยี่ย เซโกโอ อา อะไรเนี่ย มืออื่นๆ ฉัน อะไรเนี่ย ยู ฉันจะชอบเขาไม่จับ <laughs> อะไรเนี่ย ผมแปลของผมเนี่ย ก็ ผมจะกด Z รัวเลยครับ ข้ามไป ปล่อยช่วงจังหวะให้อ่าน She saying to right นี่คือในใจใช่ไหม คิดในใจ ต้องเข้าใจก่อนนะครับ Corpse Party เนี้ย ที่ผมเล่นเนี่ยมีแค่ Chapter 1 นะครับผม ซึ่งถ้า Chapter 1 จบ โอ้ เกิดเสียงเหตุการณ์ขึ้นครับ โอนี่จางครับ ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้2ข้อครับ 1 คือผีครับ 2 คือ อะไรวะ น้องชายของโมชิดะ เอ้ย น้องสาวดิ น้องสาวโมชิดะนะครับผม ใช่มายุใช่ไหม ยูกะครับ ใช่ยูกะ <laughs> ไม่ใช่มายุ อะไรของผมเนี่ย เสียงของยูกะฮะ ตอนที่ร้องตรงห้องน้ำนั่นน่ะ โอเคครับ เหมือนจะไปดูกันนะครับผม แล้วจะรู้ได้ไงว่าอยู่ตรงไหน ก็คือถ้า chapter เนี้ยจบก็คือการ cast นี้คือจบเลยนะครับผม ไม่มีต่อแล้ว ภาค PC ไม่มีต่อนะครับผม ก็อยู่ที่ว่าไอทีมสร้างพัฒนาเขาจะทำต่อหรือเปล่านะครับ ฮัลโหล เซตไมค์ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งโอเค เอ้า ปล่อยนาโอมิทิ้งไว้คนเดียว โอ้เซโกะไปดูนะครับผม ทำไมไม่ไปพร้อมกันน่ะ มันอันตรายนะเฮ้ย อาจารย์ทุกคนซาโตชิ เหมือนว่า ไม่รู้ดิ ฮะ กลับมาที่นี่ได้ไงอ่ะ รุมโบ รุมเบอร์ นาโอมิ ว้าว เสียงนั่นมันเหมือน มันน่ากลัว บางครั้งมันก็น่ากลัว จริงๆ หัวเราะ นาโอมิบอก รู้สึกว่า น่าจะเป็นอดีตนะครับผม อดีตตอนเล่าเรื่องผีนะครับ มันไม่มีทางที่จะกลับมาได้ ฉันไม่เชื่อเลยว่าในห้องเรียนเนี้ยจะ left is some short จะมีเรื่องผีสั้นๆ มานี่ แอน ฉันคิดว่าฉันไม่เชื่อจริงๆว่าผู้ชายจะกลัวมัน <laughs> ฮ่าฮ่าโยชิกิ อ้า หัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่า ซาโตชิ โยชิกิ อะไร you piece off piece off โอเค โอเค ฉันจะเล่นแค่นี้พอ โอ้ เขาสามารถ <laughs> ทำน่ารัก <laughs> นาโอมิบอกนะครับผม สงสัยก็ที่ผมบอกไป นาโอมิชอบโมชิดะคุงนะครับผม โอ้โห คิดเรื่องอดีตนะครับ ผมงงเลย อยู่ดีตัดฉากมาตรงนั้น นี่คือร้องไห้ใช่ไหม ฉันอยากจะพบ อยากจะเห็นเขา ทำไม มันเกิดอะไรขึ้น อ้าว ผมต้องควบคุมใช่ไหม พระเจ้าช่วย ไปครับ นาโอมิครับ ต้องการไปไหนฮะ นี่คือห้อง เซฟไม่ได้แล้วเหรอ พระเจ้าช่วย ถ้าเซฟได้มันจะต้องมีไฟนะผม แต่ไม่ นี่ไม่มี อ่ะ ไปหา เฮ้ย เฮ้ย มันล็อกอะครับ
嘘。
ไม่จริง มันล็อก ทำไมมันไม่เปิด <laughs> งานงอกแล้ว ผมต้องหาอะไรมาใช่ไหม หรือว่า เสียงอะไรอ่ะ โนมิ เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ เด็กกำลังหัวเราะ สตรีมผมเด้งด้วยตอนนี้ คุณพีทเขาทักมาครับ ก็มาต่อกันครับ มีเสียงเด็กหัวเราะนะครับ ซึ่งแน่นอนไม่ใช่ยูกะแน่นอน Corpse Party คุณพีทเขาถามฮะเกมอะไร Corpse Party ให้ดู ปาร์ตี้ศพ แปลงตรงครับ ปาร์ตี้ศพ เยี่ยมไม่รู้จัก โอเคครับ ก็เด็กหัวเราะต่อกัน ใครหัวเราะวะเนี่ย
夏休みには
เฮ้ย
皆さんで遠足に出かけましょうね。
มันมีเสียงคนพูดนะครับผม นี่มันอะไรเนี่ย ทำไมต้องโดนคนเดียวเนี่ย นาโอมิโดนคนเดียว เซโกะไปไหน ใครอ่ะ ใครตรงนั้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้น อยู่ในห้องครับ อยู่ในตู้ครับ เห็นมองไปทางตู้ ข้างในมัน cabinet ผมเช็คของเลยในห้อง มีขวดแอลกอฮอล์ โอ้ แอลกอฮอล์ แล้วก็ยาอื่นๆข้างใน เป็นสีขาว cabinet สีขาว cabinet น่าจะแปลว่าตู้นะครับผม มันไม่มีน้ำครับ ไอเนี่ย ซิงค์น้ำเนี่ย ตรงนี้มีหนังสือครับ เป็นไดอารี่เก่านะครับ มันเกี่ยวกับโมเดลนะครับ การแก้เรื่อง ไอตู้หนังสือตู้นะครับ ไม่ใช่ตู้ โต๊ะ โต๊ะครับ ชั้นโต๊ะ แล้วก็ไม่สามารถลบได้ ไป ผมจะเช็คประตู นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย เฮ้ย สคริป สเครต อะไรเนี่ย Being Skipper not unlimited Into Diary Dex เกิดอะไรขึ้นเนี่ย Jumper and out มันคืออะไรครับ ผมเดินมาตรงนี้แล้วเห็นอะ เนี่ย มันคืออะไรอ่ะ นี่ไง นี่ไง อะไรอ่ะ starting to get a bad ปวดหัวเหรอ โอ้ งานงอกแล้ว คุณได้ยินไหมครับ ตอนนี้นาโอมิโดนเล่นแล้วครับ ผมจะเดินไปตรงนี้อีกที ไม่ ไม่ เกิดอะไรขึ้นตรงเนี้ย
さっちゃん、
ซาน ซาชัง
迎えに来てくれたの？
ซาจัง คุณกลับมา ตอนนี้เกิดอาการนิ่งครับ ผมไปไหนไม่ได้ เฮ้ย อะไรเนี่ย นาโอมิเจออะไรครับ เงาดำๆ no what อะไรเนี่ย โดนกินแน่เลย no ผมจะหนีมัน ประตูเสีย พระเจ้าช่วย เอื้อ โดนกินนะครับผม เกิดอะไรขึ้นเนี่ย The blacksmith subtract ร่างกายของนาโอมิ ผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นตัวอะไร อะไรเนี่ย อ๋อ ยังหนีได้เหรอ นั่นคืออะไรอ่ะ เลือดเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ครับ เหมือนมันเอามากั้นครับผม เฮ้ย ให้หนีเจ้าตัวนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้อีกแล้ว โอ้ มันมีเวทมนต์ครับ ที่จะทำให้เราเดินด้านหน้าไม่ได้ เฮ้ย มัน เราดูก่อน มันเดินมาทางไหน เฮ้ย มันเดินข้ามได้นี่หว่า ผมจะเดินวน ไอ้ตรงนี้อีกแล้วเหรอ จะหนีไปไงเนี่ย ประตูก็ไม่เปิด เอ้ยเอ้ยเอ้ย เปิดไหม เปิดไหม มีผมดำอะไรอ่ะ use a match use a match อ่ะ ลองดู มีไฟเผา to wick ให้ความช่วยเหลืออะไรเนี่ย ไม่ได้เหรอ เฮ้ยเฮ้ย ติดมุมนะเฮ้ย ไม่เอา โอ้ย จะหนียังไงเนี่ย ตรงนี้มีอะไรใช้ได้ไหม มีขวดแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ที่ทำให้ ช่างมันเถอะ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว เราจะเอาแอลกอฮอล์นี่มาเผาประตูกันนะครับผม Black hair นะครับผมดำ ใช้เลยครับ bottle of แอลกอฮอล์ ใส่ไปเลย เยี่ยมครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเราโดนไฟอ่ะ ออกได้แล้วครับผม Clinic Room ตอนนี้ก็ โนมิฮ่าฮ่าโนมิโนมิ เหนื่อยครับเหนื่อย อ๋อสำลักควันได้นะครับผม
殺してやる。
อะไรเนี่ย ฉันจะฆ่าคุณเสียงอะไรเนี่ยลึกลับมาจากไหน โอ้โนมิเฮ้ย โอ้โหผมชักงงแล้วตอนนี้ไอ้ตะกี้มันคืออะไร นะผมก็ ฉันไม่รู้ฉันไม่มี ฉันไม่รู้ว่า นี่เวลาเท่าไหร่แล้วที่ฉันเรียกชื่อเซโกะ นาโอมิ มีบางสิ่งที่ข้างหน้าฉันรู้แล้วก็ มันอยู่ตรง ชั้น3ของโรงเรียน นี่คือเซโกะใช่ไหมนาโอมิเหรออ๋อแล้วเซโกะไปไหนอะ คุณอยู่ไหนเซโกะ เซโกะเฮ้ย
一人にしないで。
เฮ้ยหยอกจากฉันคนเดียว งานงอกแล้วครับ นาโอมิอยู่คนเดียวครับ นี่ห้องน้ำใช่ไหมเซโกะ นาโอมิ คุณอยู่ไหน นาโอมิบอกครับ ไปครับเหลือห้องน้ำ2ห้องนี้ ซึ่งผมค้างอยู่ตรงเนี้ย ผมค้าง อะตะกี้ยังค้างอยู่อะห้องน้ำหญิงแน่เลย Female Student Restroom รองเท้าเฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ ผมจะกล้าเข้าไหมเนี่ยอ่ะลองดู มันล็อกเฮ้ย ล็อกจริงอ่ะ แล้วมีบางสิ่งที่อยู่ที่นี่ ผมเห็นเชือกคุณเห็นไหมครับเชือก ไม่จริงใช่ไหมเชือก คุณเห็นเชือกไหม บ้าเจ้านั่นใครอย่าบอกนะเซโกะ เฮ้ยโอ้โหเซโกะจริงนะครับผม นี่มันเหตุการณ์อะไรเนี่ย โอ้ ผมเห็นฉากจบแล้ว งานงอกครับนาโอมิอยู่คนเดียวเซโกะคิดยังไงมาผูกคอเนี่ย
生きてるの？今助けるから。
คุณต้องรอดเซโกะ มันจะไปรอดได้ไง มีการจะอ้วกเลยนะครับผม อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เซโกะ ยังไม่ตายครับ ยังหายใจอยู่ ต้องช่วยก่อน ร่างกายของเซโกะ มันอยู่ในสูงมาก ฉันจะช่วยจับเชือก on the โอ้โห โอ้โห เราจะทำยังไงเนี่ย เซโกะ ฉันต้องการเพจฟอร์ม จานนะครับผม ไปหาจาน ไอ้ตรงนี้มีไหม ผมจะหาจานจากไหนอะ เพจฟอร์ม เพจฟอร์ม ในถังมีไหมครับ เพจฟอร์ม ต้องหาจานนะ เศษจานเพื่อมาตัดเชือก โอ้โห นามิเจออะไรข้างในอ่ะ มีแฮนด์ มือเหรอ มือกับกระโปรง เก็บมาครับ ชิ้นส่วนของถัง ลองดูครับได้ไหม โอ้โห ตอนนี้เซโกะสั่นแล้วครับไป เฮ้ย โนมิเซโกะ ฉันจะช่วยคุณ ฮะ นิ่งอย่างนี้ ผมรู้แล้ว นิ่งอย่างนี้ ถังสกปรกนั่นหล่นออกจากฉัน นิ่งอย่างนี้ ไม่จริงใช่ไหม นิ่งอย่างนี้ ดูจากตา มันสวิส มันหมุนไปรอบๆ นะครับ ผมว่าไม่รอดละ ผมอยากรู้อย่างเดียว ทำไมต้องผูกคอ โอ้โห สิ้นหวังครับตอนนี้ เราคงกลายเป็นผู้เล่นโซโล่แล้วนะครับผม ไม่ใช่ทีมแล้วครับตอนนี้ ทำไม แฮงนี่คือแขวนใช่ไหม ทำไมมันต้องแขวนคุณ มันยังคงยิ้มและหัวเราะ โอ้โห อย่าบอกนะจบแค่นี้นะครับ เป็นไม่ได้ครับที่เกมจะจบลงแค่นี้ Chapter 1 นะครับผม หยุด หยุดมัน ดอน ออกจาก อย่าออกจากฉันคนเดียว นาวิร้องไห้แล้วครับ มีเสียงหัวเราะ พระเจ้า มาแล้วเนี่ย ใครมาอีกเนี่ย วิญญาณเด็กครับผมมาทำไม หัวเราะ หัวเราะ นาโอมิ นี่มันเด็กผี ฉันขยับไม่ได้ งานงอกแล้วครับ เฮ้ย ฉันไม่สามารถพูดได้ อะไรเนี่ย กลัวมาก ฉันกลัว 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 โนมิเริ่มอย่าบอกนะ นายจะต้องไปอยู่จุดเดียวกับเซโกะ เฮ้ย เบสนี่คือดาบใช่ไหม โนมิ โนมิเป็นไรครับ ผมว่าโนมิสำลักแน่เลย คงจะกระอักเลือดนะครับผม โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเนี่ย คลินิกมีเสียง <coughs> ซิซอนี่คือกรรไกรหรือเปล่า <laughs> ผมไม่แน่ใจนะ เอื้อหายไปแล้วนะครับผม มันหายไปได้ยังไง มาให้งงแล้วก็จากไปนะครับ <coughs> ปากอะไรอะ My mouth มือของฉันขยับ อะไรเนี่ย ไม่หยุด อะไรอะ นาโอมิเป็นอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับนาโอมิครับ มีเสียงหัวเราะด้วยครับ ตามท้าย ใครรู้ช่วยแปลให้ผมหน่อยดิ อยากรู้มากเลยอะ Game over Wong's End หรือว่านี่คือฉากจบที่ Bad End Wong's End เล่นจบพลาด สงสัยมีฉากจบดีกับฉากจบไม่ดีนะครับ สงสัยเราไปเลือกหัวข้อแปลกๆ จบแล้วครับ Chapter 1 จบแล้วนะครับ จบแบบไม่ดีด้วย